สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน หิมะตกแถวบ้านเยอะมากเลยค่ะ เยอะจริงๆค่ะ ดู เต็มไปหมดเลยค่ะ ตกบัวบานทั้งวันเลย เต็มไปหมดเลยค่ะ มาดูบรรยากาศแถวบ้านหนูได้นะคะ ทุกคน หายหน้าหายตาไปจาก YouTube นานเลยค่ะ โอ้ยหนาว เดินแป๊บเดียวก็หนาวแล้วเนี่ย ลมแรงด้วยเมื่อคืนน่ะ เดี๋ยวจะให้ดูหิมะทางเดินไปที่หมานะคะ <laughs> ที่น้องหมานะคะ เยอะค่ะ หิมะกำลังละลายนิดหน่อยค่ะ ฝนมัน เอ้ยไม่ใช่ฝน แดดมันกำลังออกจ้ะทุกคน นี่ ยังไม่มีคนพาน้องหมามาเดินเลย มีหนูคนเดียวนี่แหละ ที่พามาเดิน มันยังหนาวอยู่ไง เนี่ยละลายแล้ว เริ่มละลายแล้ว นี่สวยไหมคะ มันเริ่มละลายแล้ว ธรรมชาติสร้างมาได้สวยงาม สวยงามมากเลยจ้ะทุกคน โอ้ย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 น้องหมาพันขาเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ สวยค่ะทุกคน สวยไหมคะ ตรงนี้สวยจริง อ๋อเดี๋ยวตกหลุม อ่ะ นี่นะคะ ไปซูชิครับ ครับจ้ะ ครับเนี่ยเย้ ขาวไปหมดเลยค่ะ ลมมันแรงเมื่อวาน นี่นะคะ หนาวจริง ดูสิ เต็มไปหมดเลย หิมะเต็มไปหมดเลยให้น้องหมาเข้าไปในนี้ดีฝ่าเนี่ยปลดกระดุมก่อน กระดุมก่อนนะคะ ทำจ้ะเย้ ครับยังไม่มีใครพาน้องหมามาเดินมีหนูคนเดียวนี่แหละ นี่นะคะ ป่าหมา หิมะเต็มเลย <laughs> ไปไหมดิสิ นี่นะคะ ทุกคนดู สวยไหมคะ แต่เมื่อวานน่าจะสวย อยู่นะ แต่วันนี้มันเริ่มละลายแล้ว มันน่าจะเริ่มละลายไปเกือบหมดแล้วแหละ หิมะกำลังละลายลงมา นี่นะคะ ดูไปก่อนค่ะ สวยจริงค่ะ ดู เมื่อวานตกทั้งวัน นั่น ไปแล้วค่ะสหาย มองเห็นไปสวยมาก สวยจริงฮะ เห็นไหม สวยมาก ทำไมดิ ทำไมดิ ทำไมล่ะซูชิอ่ะ แล้วซูชิอ่ะ Yeah, go. Yeah, come on. Yeah, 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 daddy. Yeah. Yeah. <laughs> Nej. Løbe ud. ไปก่อนนะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของคุณหนูdkด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาถ่ายคลิปให้ใหม่นะคะ บ๊ายบาย